พอเจอติดเกาะเข้ามานี่อายเมื่อสักครู่นี้ทัดดาบอกว่าหนูลำบากเพราะว่าเข้าห้องน้ำผู้ชายล่ะผู้ชาย
ผู้ชายสะดวกครับ ตรงไหนก็ได้ครับ
ใช่ไม่คำถามคือลำบากเรื่อง
ไม่ลำบากเรื่องอะไรลำบากเรื่องอะไร
ผู้ชายไม่ลำบากอยู่แล้วครับ
ไม่ลำบากเลย
เฮ้ยพอแล้วหมายถึงลำบากเรื่องอะไร
ปีนมะพร้าว
เรื่องพวกหาฟืน
อ๋อ
หาฟืนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
หามะพร้าวครับ
ฝนมันตก
ช่วงหาฟืนนะคะฝนมันจะตกฟืนก็หาไม่ได้
เพราะว่า
อืมมันเปียกหมด
ใช่ต้องเอามา
จะต้องมาติดไฟเห็นไหมฮะ
เราต้องเอามาค้างคืนไว้ก่อน
ครับ
เอามา
ในที่ร่มก่อน
ให้มันแห้ง
เก็บไว้ครับผมใช่
ใช่ค่ะ
แล้ว
อืม
ตอนน้ำทะเลขึ้นด้วยครับ
ก็ต้องออกมา
น้ำไม่ลดเลยครับ
สังเกตกันตลอดครับ
ตอนกลางคืนนะคะต้องออกมาดู
น้ำ
น้ำทะเลแห้ง
น้ำ
ขึ้น ขึ้นแบบว่าขึ้น
น้ำขึ้น
น้ำทะเล
สูง
นะคะ
ขึ้น
สูงกว่าปกติครับ
ขึ้นครับ
มาถึงที่เราพักเหรอ
ครับ
ถึงค่ะ
ใต้ถุนเลยครับ
ใต้ถุนเลยครับถึง
โอ้โห
ถึงเสาค่ะ
อ๋อไอห้องพักเนี่ย ยกพื้นขึ้นมา
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
เลยโอ้โห
ปกติที่มาครั้งก่อนๆก็จะไม่สูงขนาดนี้ครับ
อืม
แล้วจะ
คือมันขึ้นแต่ไม่ขึ้นขนาดนี้
ครับ
ฝนก็ตกตลอดเวลา
ครับ
ตกค่ะ
แล้วที่บอกว่าไปหาหอยอะไรเนี่ยฮะ
เออเออ
ครับ
ก็ช่ว
มันจะเป็นช่วงที่น้ำมันลงแล้วก็คลื่นมัน
งตอน เย็นๆวันที่ฝนไม่ตก
ใช่เราฝนไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเป็นช่วง
แล้วยอด
เราต้องไปหาหอยหรือว่าพอน้ำลงปุ๊บหอยมันติดอยู่แล้วเราไปเก็บเอา
ก็
ต้อง
อย่างเดียว
ขุดจากทรายขึ้นมาครับ
ไปหามันอยู่ใต้ทรายค่ะ
ขุด
หอยอะไร
หอย
หอยหิน
หลอดหินครับ
นี่ต้องฝีมือยอดแน่นอนคนพื้นถิ่นถึงรู้
หอยหลอดด้วยเหรอโอ้แพงนะ
ครับ
น้องน้อง 9 ขวบบอกค่ะ
โลนึงโอ้โห
อ๋อน้องน้องเป็นคนบอก
นี่ได้กินหอยหลอดเลยนะ
น้องเป็น
ค่ะ
ก็แล้ว
คนบอกครับ
น้องเป็นคนบอก
ยอด
ค่ะ
มีหอยเจาะอีกอย่างหนึ่งครับ
ที่มันติดอยู่กับหินนะคะน้องเขา
เหมือนกับหอยนางรมอะครับ
อ่า
พาไป
มันจะอยู่
อ่า
จับ
ตามหิน
คล้ายๆหอยนางรม
อ๋อ
แล้วมากินยังไงฮะเอามากินยังไง
เอามาต้มยำครับ
หอย
หอยจ่อเอามาต้มยำค่ะแต่หอยที่ขุดจากทรายนี่เอามาผัดตอนแรกผัดพริกแกงก่อนแล้วก็ค่อยผัด
ต้มครับ
ว้ายหรูเลย
กะเพรา
คือบนเกาะนั้นมีผัดมีใบ
มัน
ยังไม่ได้กินข้าว
กะเพราครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เตรียมใบกะเพราไปด้วย
บนเกาะเขา
ค่ะมันมี
บนเกาะมี
มีต้น
โอ้โ
อยู่ค่ะมี
กะเพรา
ห
เยอะ
อืม
ไม่น่ารีบไปรับเลยเนาะ
เฮ้ยเขาอยากกลับ
แล้วใครปีนต้นมะพร้าวครับสองคนนี้
หอย
ทั้งสองคนเลยค่ะ
ทั้ง
นี้ปีนหน้าเกาะผมไปปีนท้ายเกาะ
อ๋อ
อืม
เหลือเกาะมัน
คือ เกาะมันเล็กมากขนาดเดินแบบถึงกันรอบเลยเหรอคะ
ครับผม
ครับ
เนื้อที่ประมาณ
ค่ะ
ก็ดูเดี๋ยวดูท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็จะ
50 ไร่ครับ
อ๋อ
เห็นภาพเกาะภาพอินเสิร์ตเข้ามาเดี๋ยวให้ดูอีกทีก็ได้ฮะ ก็จะเห็นเกาะนะ
คืออย่างยอดเนี่ย มีทักษะการปีนต้นมะพร้าวหาหอยอยู่แล้วเหรอ
ครับ
เอาแล้วอย่างตัว
ผมก็อยู่จังหวัดนนท์เป็นเด็กสวนอยู่เหมือน
ไปเป็นที่นั่นเลยค่ะ
นี่ท่านผู้ชมดู
กัน
อ๋อ
นี่เป็นเด็กสวนฮะสบายมากเลย ปีนต้นมะพร้าวสบายดูสิฮะโอ้ย
เย็นใช่ เอ้ยเดี๋ยว
สบาย
ไม่อันนี้ไปตีกับใครเข้ามาหรือเปล่าหรือขึ้นต้นมะพร้าว
ครับ
แล้วพอได้มะพร้าวมาเสร็จแล้วทำยังไงจะเอาเนื้อมากินทำยังไง
เป็น
ก็ปอกกัน
งั้นบอกครับประมาณ กินกันเกิน
มีมีดมีอะไรปอกเหรอ
มีมี่ค่ะ
มีครับ
อ๋อเตรียมมันอ๋อก็สบาย
โอ้ยเขาดีกว่าทอมแฮงก์กันเยอะนะ
ทอมแฮงค์ต้องมากระแทก
โอ้ย
เออใช่
ไอ้อะไรนะเป็นไม้อะเป็นไม้แหลมๆเขาทำไม้แหลมๆมากระแทก
อืมอืมอืม
อ๋อ
อืม
เขาติดอยู่4
งง
ปี
โอ้ย
ในหนัง
ครับ
เก่งเลยอ่ะตอนหลังแบบ
พอแล้ว
นี่คือเกาะท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ฮะ
นี่ค่ะบ้านพัก
นั่นคือบ้านพักใช่ไหม
นี่หลังคาบ้านพวกหนูใช่ไหม
ครับ
อ่า
อื ม
เดี๋ยวให้ดูอีกทีก็ได้ฮะนี่คือเกาะใช่ไหมฮะข้างหน้านั่นคือเกาะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โห
นั่นคือระยะของเรือที่ ไปจอดรอแล้วก็เราต้องลอยคอมา
ครับ
ค่ะ
โอ้ไกลพอสมควรนะครับ
ครับผม
นี่กล่องที่เอามานี่คืออะไรฮะกล่องสีขาวๆเนี่ย
เป็นพวกกล้องถ่ายรูปแล้วก็โทรศัพท์มือถืออะไรพวก
โทรศัพท์มือถือ
อ๋อเพราะเราถ่ายรูปไว้โอ้โหเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะ
นี้ครับ ครับ
ไม่เพราะเขาต้องมาออกเช้าเขาโค่นไง
ถ่ายรูปมาออกขอบคุณมาก
เออเออ
ครับ
จะบ้า
ตอนลอยคอมาใส่ชูชีพมาด้วยแล้วมีพี่ประดาน้ำเขาประคองมาตลอดหรือเปล่า
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
เอ้ยจำได้ไหมคะว่ามันไกลสักแค่ไหนกี่ร้อยเมตร
ประมาณ 150 เมตร
ร้อยใช่ครับร้อยกว่า
พวกเราที่ไปเนี่ยและติดกันอยู่7 คนเนี่ยว่ายน้ำเป็นทุกคนไหม
มีน้องผู้หญิงว่ายไม่เป็น
อืม
น้อง16 ปีอะค่ะ
มีผู้หญิง2 คนใช่ไหม
3 คนค่ะ
3 คนเลยอ๋อน้องผู้หญิง9
อืม
ขวบด้วย
ค่ะ
อืม
9 ขวบแล้วก็ทัดดาวแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งทัดดาวอายุเท่าไหร่
22ค่ะ
เลยฮะหน้าไม่ถึงนะ
เที่ยวกับดิฉันก็ไม่มีใครถึงหรอกค่ะ
นี่39
ว้าย
ว่ายน้ำเป็นใช่ไหมฮะ
นิดหน่อยค่ะ
อ๋อ
อืม แต่ว่าเขาต้องให้ใช้ชูชีพหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
แล้วนี่เวลา
อ๋อ
คุณพี่ตำรวจไปช่วยเนี่ยคือเกาะไอ้นะไอ้ลวดสายสลิงมาพร้อมกันหมดเลยแหละฮะ
ครับ
พร้อมหมดค่ะ
ครับพร้อมเลย
พร้อมกันหมดเลยใช่ไหมฮะ
เขาจะดึงลากมาครับ
อืม
เขาให้เราเกาะเฉยแล้วเขาจะสาวมาให้เราเองครับ
อ๋อไม่ต้องสาว
อ๋อ
ครับผม
ดึงมาเลย
วันที่เขาไปรับเนี่ยคลื่นลมมันเบาลงบ้างยัง
นี่เกาะแกลบเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นี่
มันไม่มีหน้าหาดเลยนะ
ครับมันเป็น
เพราะว่าน้ำขึ้นสูงครับ
พื้นที่ที่เราจะอยู่มันมีอยู่ไม่เยอะครับ
มีเหมือนกันแต่นิดหน่อย
ครับ
นิดหน่อย
ครับส่วนมากจะเป็นภูเขาครับ
โอ้โหใครเป็นคนเลือกเกาะนี้เนี่ย
ยอดยอด
ผมครับเพราะค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
อ๋อเอามาเกาะนี้กันเพื่อนฟรี
ค่ะ
ครับแล้ว
เป็นส่วนตัว
เกาะของกู
ครับ
เป็นไงล่ะเกาะกันให้แน่นๆนะ
ไป
สวยครับถ้าสภาพอากาศดีเกาะนี้สวยมากเขามี
มีปะการังน้ำ
มีปะการัง
ปะการังน้ำตื้น
ตื้น
น้ำตื้นครับ
แล้วก็ที่สาเหตุที่เลือกไปเดือนนี้เพราะว่าตกปลาหมึกได้จากรอบเกาะเลยครับ
อ๋อ
ไม่ต้องนั่งเรือไปเลย
ครับ ไม่ต้องครับ
ครับ
แล้วได้ตกปลาหมึกไหม
นั่งเรียน ไม่ได้สักตัวเลยครับ
ปลาหมึกจะตกเขาอ่ะ
เพราะมันเกิดคลื่นลมปั่นป่วนนะ
ครับ
ครับผมใช่ครับ
มันผิดปกติ
ครับ
อันนี้คือระดับน้ำที่เราเห็นคือระดับน้ำที่ขึ้นกว่าปกติหรือเปล่าคะ
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
จริงๆเขามีหาดลงไปป่ะคะ
ครับ
มีครับเป็น
มันจะมีนิดนึง
แล้ว
บริเวณนั้นเป็นบริเวณน้ำตื้นครับด้านหลังเกาะอะครับ
ช่วงหน้าเกาะ
อ๋อ
ปกติลงไปเล่นได้เลยครับ
อืม
อันนี้คือหน้าเกาะใช่ไหมที่เราเห็นเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วต้นมะพร้าวมันเยอะขนาดไหนฮะ
ก็
ท้ายเกาะจะเยอะมาก
ครับ
เรามาเนี่ยยังมีมะพร้าวเหลือไหมหรือว่าเราฟาดซะหมดเลย
เหลืออีกไม่เท่า
เหลือที่
ครับไม่เท่า
ไหร่แล้ว
เป็นต้นสูงๆ
ไหร่ครับ
พวกสูงๆจะไม่ปีนไงครับมันถ้ามันเสี่ยงผมก็ไม่เอาครับ
อะค่ะ
ถามจริงว่าตอนนั้นที่รออยู่นะคะแล้วก็เห็นสภาพดินฟ้าอากาศคิดไหมว่า อาจจะไม่ง่ายหรืออาจจะนานกว่านี้หรืออาจจะแย่แน่ๆถามจริงคิดไหมมีช็อตนั้นไหม
คิดแน่นอนครับ
คิดค่ะคุยกันตลอดค่ะ
ครับ
เออคุยกันว่าไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆพวกผมอ่ะคือ ทุกคนเจอสถานการณ์นี้ก็ต้องกลัวหมดนะครับแต่ว่าคือเราพยายาม ทำตัวให้แบบเราคุยกันว่าเราจะไม่กลัวให้น้องเห็นนะ
อืมอืม
ครับผม
แต่กลัว
กลัวครับ
ก็กลัวค่ะ
โอ้โหนี่ฮะแล้วยิ่งมือถือแบตหมดด้วย
ครับ
ครับผม
เหมือนกับถูกตัดขาดเลย
ครับ
ตอนนั้นก็คิดไหมว่าโลกภายนอกกำลังจะมาช่วยเรา
ก็คิดครับแต่ว่าช่วงแรกผมก็ คุยกันว่าเขาคงมาไม่ไหวเพราะคลื่นแรงลมแรงมากครับ
อืม
หน้าร้อนปีหน้ามีนาปีหน้าเนี่ย
ไปค่ะ
จะไปไหนจะไปถ้าเกิดจะไปอีกไหม
พระดาวใจถึงมากอะ
ที่เดิมครับ
ไปไหม
คือ
ไป
ครับ
ไม่ได้ดื้อด้านไม่ได้ไม่เข็ดหลาบแต่ว่าคือเราจะตรวจสอบอากาศอะไรให้ดีกว่านี้แต่ว่าเราจะไป
คราวนี้ก็ตรวจสอบ
ไม่ได้ดื้อด้านแต่มันฟรี
ครับ
ใช่เพราะมีบ้านอยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะไหนๆ
ครับ
ทุกคน
ปลูกบ้านไปแล้ว
ทุกคนที่นั่นต้อนรับเราดีมากครับ
ใช่ค่ะชาวบ้านที่นั่นต้อนรับดี
อ่า
คือเป็นกันเอง
ดูแลดีทุกอย่างเลย
คือว่า
ทุกคนที่ไหนก่อนจะไปเกาะ
ที่หมู่บ้านบ่อคาครับบ้านบ่อ
ที่บะโอคาค่ะ
อ๋อ
คาครับ
อืม
ค่ะหรืออะไรเนี่ยเขาจะเอาไปส่งให้เลยถ้าอากาศดี
ครับผมญาติของปรัชญาเขาส่วนมากเขาจะอยู่เป็นละแวกนั้นเป็นญาติเขาหมดนะครับ
อืม ครับ
ผมจะดูว่าหน้าร้อนปีหน้าถ้าไปเนี่ยมีสักกี่คนผมจะดู ทัดดาวจำไว้กันแล้วกันนึกถึงช็อตเข้าห้องน้ำไว้
คราวหน้าถ้าไปฝากเอากล้องวิดีโอไปด้วยนะคะจะเวลามาออกเช้าสองคนจะได้มี
จะติดอีกเหรอพอเอาละฮะพอหอมปากหอมคอเวลา
อ่า
ครับ
มีน้อยขอบคุณมากแล้วก็แบบต้อนรับ
ขอบคุณครับ
รักษาเนื้อรักษาตัว
ขอบคุณครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ฮะโอ้โชคดีมากนะฮะเก่ง
ค่ะ
อยากจะฝากขอบคุณ
มากตัวแค่นี้มีประสบการณ์
อ่า
เชิญครับ
ท่าน ที่ต้องขอบคุณมากก็คือทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
อืม
ที่คอยติดต่อประสานงานทางพวกผมแล้วก็
อืม
ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางผู้ปกครองอะครับคือผู้ปกครองเขา บอกว่าเขาสบายใจตรงที่มหาลัยจะคอยส่งข่าวมาให้กันตลอด
อืม
อ๋อเขาไม่ทิ้ง
อืมครับ
แล้วก็ส่งรถตู้ไปรับ
แน่
ที่ชุมพรครับพาผู้ปกครองผมไปด้วย
อ๋อ
โอ้น่ารักจัง
อ๋อ
ครับผม
ดูแลอย่างดีครับ
อาจารย์ดุไหมอาจารย์กลับมาอาจารย์ดุไหม
อาจารย์ให้กำลังใจดีมากครับ
โอ้น่ารัก
<laughs> แล้ว
อะไร
มาก
ก็
ยอดจะว่าอะไรอะไร
ให้ อาจารย์ม.ศรีปทุมให้กำลังใจและดูแลอย่างดีครับ
อื
แล้วก็ท่าน
ม
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ
ครับ
ท่าน คือตอนที่แบตจะหมดเนี่ยผม save แบตกันผมปิดเครื่องแต่พอเปิดเครื่องมาท่านส่ง SMS มาว่า โทรกลับหาท่านผู้ว่าหน่อยเป็นห่วงมากครับผม
อ
นี่
ครับผม
ก็ขอบืคุณท่านผู้ว่า
ม
ครับผมแล้วก็ทาง
ด้วย ทุกคนเลย
ตำรวจน้ำด้วยครับ
ตำรวจน้ำนะฮะ
ครับสำคัญเลย
ครับผม
นี่สำคัญที่สุดตอนนั้นเอาเรือฝ่าไปเนี่ยฮะตอนนั้นคลื่นลมก็ยังแรงนะฮะ
ครับผม
แรงมาก
ครับผม
คือพี่ตำรวจเขาก็เสี่ยงนะ
ครับ
ครับ
ใช่น่ารักทุกคนค่ะ
ครับ
เอาละฮะ
ไม่ได้ SMS ที่กนกเหรอ ถ่ายภาพประกอบกลับมาด้วยนะจะบอกรายการ
ส่งเรื่องหนังคาสเวไปให้ดู
โอ้หมดเวลาแล้วค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
น้องๆเช้า
มากครับ
นะครับ
วันนี้
ขอบคุณ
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 ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พักกัน